เอาอีกเขาเขาอันนี้เธอ เดี๋ยวบูว่ามเด้อปุ๋ยเพชรบูรณ์แห่งเมืองปลาเถื่อนเด้อ
อืม โอ้ห้างถ่ายรูปสาว โอ้เก่งมาก
กระเทยกระเทยตักเลย
มันก็ผัด
ถ่ายรูปยัง
ป้าใส่
ถ่ายรูปยัง
ป้าใส่แครอทให้ด้วยนะ
เดี๋ยวมันไม่กิน
เก่งมาก
เก่งมากลูก เออเอาแฮมออกเอาแฮมออก
ทิ้งเลยลูก
เออไปนอนรอก่อนไปนอนรอ นอนรอให้ป้าเนทำกับข้าวให้เสร็จหมดก่อนแล้วเราค่อยกินพร้อมกัน
อืม
โอ้ย
อย่ามาวุ่นวายเหมือนแม่ลูกรอกินอย่างเดียว
อ๋อแล้วรสชาติมันเหมือนกันไหมอ่ะ
อร่อยเหมือนยายนางทำไหมเนาะ
อะไรอะ
ยายนางทำอร่อยที่สุด
ไอเนี่ยข้าวผัดชาบูมันจะ มันจะแบบนัวๆข้าวผัดกระเทียมอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกซ้ำมาแกะ เออ
เออ หลานหิวเนี่ยเสร็จหรือยัง
ป้าก็ว่ากินแต่หมู่บ้าน
เออ ให้ยายนางมาทำไข่เจียว เออ
<laughs> กูศูนย์แล้วกูศูนย์แล้ว
ศูนย์ไหม เออเนี่ยป้าเนทำไข่ดาวอยู่นะ
กูเริ่มศูนย์แล้วบัดนี้
ไหนบอกจะทำไข่เจียว
ไม่ต้องพ
โอ้
ูด
เออ
อืม
ป้าเนอะเนาะ
ไม่ต้องพ
อุู้ยถ้าเธอมันกระเด็นไป
ด กูบอกให้ถ่ากินซื่อๆ
ป้ายังไม่เต็มเหรอป้ากี่นาที
มันก็จะเบารู้แท้
อีกอีกนิดนึง เอ้า จะเสียบเหรอ
เออจะหอมเจ็บแป๊บนึง
เอา
อ๋อ
คือกันคักเนอกกับแม่มึงนะ
แม่ลูก
ไม่เรียนพอแล้วค่ะ โอ้โอ้โอ้
ดูเสียงใดดิ ฟังปะ
วันเสียงลงสี ได้ไหม
กี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้ยโมน่าจะสามสามหนึ่งสามปีได้อ่ะ คือว่านานกว่านั้นว่ะตั้งแต่อยู่คอนโดอ่ะ
อะไร
มอนเอาขวดเหล้ากลับเลยเหรอ
ไม่ไม่เดี๋ยวทิ้ง
ทิ้งหมดเลยนะ
เอาใส่กล่องแดงอ่ะ
เออเออ
เอากล่องแดงไป ไปตั้งไว้ตรงขยะนะ
นี่ไงถุงขยะ ปูฮาวายทิ้งไหม
เอง บอไปน้ำดอก
หนูหิวเนี่ย
อาป้าเสร็จแล้ว
หนูหิว
ไม่เอาไม่ลืมไม่พูดแบบนี้ น้ำก็ยังไม่อาบ ค่ะ
เห็นแมงวัน หัวเขียวว่ะ
อืม เกลียดมากแมงวันหัวเขียว
จับแดกให้หมด มีพริกเหลือเหรอ
อืม
ทิ้งนะ
เดี๋ยวเอาไว้ก่อน ต่อสุดท้ายเลย พริกน้ำปลาก็ยังไม่ได้ทำ
ประมาณนี้นะ
อะไร อืม มันสุคนมาบ่คือกันหรอกอย่าไปว่าให้เขา
ไม่ใช่ที่อิจฉาเขา คุณเห็นไหม
โอ้ดีแต่ว่ามีรถ อันนี้ให้
เชื่อพี่เขากินดิ
ฮะ
ไม่ต้องเชื่อพี่เขาเป็นทหาร
<coughs> ไม่ต้องสาระแน
บอกตัวเองเถอะหนู
บอกแกไงแกอย่าสาระแนกับเขา
กูให้เดือดแล้ว
ไม่ต้องพูด อยู่รอกินอย่างเดียว
กูหิวข้าวอ่ะอุ้ยหัวเขียวอ่ะ
เออ นี่สิ่งที่มีประโยชน์คือแกไล่แมงวัน
<laughs> มิลีนมาไล่แมงวันให้ป้านีเร็ว
<chuckles> ต้องมาแจ้อย่างเดียวหนูนี่ประโยชน์เรา <chuckles> ต้องมาแจ้กับเรียน เหมือนกันเลยกับพี่เพียงนี่เอาไปใส่กันดิเว้ย
โอ้ยแต่ มิลินสู้ปันปันไม่ได้มึงคิดว่า
กระเท ยมันจะไหม้แล้วเนี่ยมันเดือดเยอะแล้วเนี่ยหาอะไรคน
เหรอ
ถ้ามึงเจอปันปันนะ อยู่ด้วยประมาณวันนึงนะ
เอาเขาก็เคยเห็นมาแล้วเด้เหรอมือเขาไปเที่ยวอัน
อยู่กันทั้งวันน่ะไม่มึงเอาตอนนี้ดิ
มันเบาละดูกว่าเก่านะ
โอ้โหถ้าพี่ลินพูดอะไรมันต้องพูดทับอ่ะ กูต้องชนะ
อืม สร้างว่าแต่
อันนี้ใส่พอหมดเลยปะ
อืม
ดีเลิศ
อืม หน้าตาสวยรสชาติ
กระเทยบุบบุบบับแล้ว
ค่อยว่ากัน เดี๋ยวอันนั้นจะผัดมาม่าให้ ลูกชาย
พี่เมย์
อืม
ผัดมาม่ามันไม่กิน
เอาเหรอ ต้มให้มันก็ได้สัน
ไม่เอาให้มันกินข้าวผัดมันไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้ว
อืม
เหรอ
ตายหาแล้วแล้วใครจะกินนะเก็บไว้เดี๋ยวกูกินเอง
ไม่ไม่เดี๋ยวกูผัดเอง
อืม
เออผัดไปเถอะ
ผัดให้มันหมดเลย เดี๋ยวก็มีคนกินเองแหละ
อืม ใหญ่เหลือกลับนะ
อันนี้มันเป็นไส้กรอกนะมิลิน
อืม
เนี่ย
ไม่ชอบไส้กรอก
เอาชิมก่อนชิมก่อน
ลองชิมดู
ไม่บอกมันทำไม
ไปงั้นก็ไปอาบน้ำรอป้าเนน่าจะยังไม่เสร็จ
กินกับ
เอออย่าอย่า ไปอาบน้ำรอแป๊บเดียวต่อ
เอาจานมาจากอันนึง จานมันแบน
ต่อเสื้อผ้าเธอก็แยกไว้ให้แล้วอ่ะ
อันนี้เสื้อใคร
เออนั่นแหละเสื้อแกแหละ
เอาอันอันใหญ่ดีกว่าหนู
ฮะ
ไม่ใช่
ใช่
ซื้อมาใหม่เหรอ
ไม่ใหม่เลยตั้งนานแล้ว
อืม
ฮะ ทำไมอ่ะ
หิวไม่
เอาใบเดียว
อ่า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 มาผมแล้วก็ไปอาบน้ำชุดก็อยู่
อยู่ไม่ไหวแล้วมึงได้ยินไหมกระเทย
ไปไปไปสระผมเอ้ยไปอาบน้ำไปสระผมไป
จะมันแถลงคือกันเนาะ
ชุดอยู่นู่นอยู่บนรถ เอาเขาเพิ่งเก็บเต็มได้เหรอ
โอ้ ยีราฟครับ
เขารำคาญเนาะ
เอาไข่ให้หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
เออ ยี่ สามสิบหกหน่วย
เอานี้ออกเอานี้ออกสิเดี๋ยวกูออก
อันนั้นไข่อะไรอ่ะ
ไข่ต้ม
ไข่ต้ม มีทุกไข่อ่ะมันจะกินไข่อะไรเอา
อืม
แมว
กินกับอันนั้นกินกับซุปบักเขีย ห่อไปน้ำเลยไหมห่อไปด้วย ห่อไปน้ำทางพร้อม คลิปนี้สิบ่
แล้วเธออันนี้ใส่อะไรอ่ะ ใส่ไว้ในนี้
อืมเอาไว้ในหันหลัง
จะใส่ไข่
เอาไว้เอาใส่ซุปบักเขียตอน
จะใส่ไข่แล้วนี่ใส่ซุปมะเขือได้ปะ
อืมได้ใส่ตัวนี้ก็ได้ หนูหนูหนูอย่ามาวนหนู
แมวแมว เว้ยเฮีย
ไป
เฮียได้ไงแมว เขาผู้ค้นแล้วไว้แต่ว่า เขาเก็บแล้วไว้ครับเนี่ย
มันร้อนข้างล่างอ่ะ
เฮียนั่นไหมเฮียนั่น เฮียนไกลๆเฮา
มันร้อน
บ้านลมเนี่ยเหรอ
เออ
มันร้อน
มันเป็นบ้านลมเหรอ
อืม
มันแพงกว่าเราใช่ไหม
เรามีแดดไหมแหละ
บอก เขาขอนี่คนละสไตล์เลยนะก็ภูทับเบิก
เออ
ภูทับเบิก
เขาค้อเขาเน้นวิว
ภูทับเบิกมันอากาศดีจริงๆ
ใส่ให้หมดเลยนะแก๊สเนี่ย
อืม
เหลืออันเดียวใช่ปะ
อืม เรื่องสุดท้ายแล้ว
ถ้าทอดไปทอดมาแก๊สหมดทำไงวะ
ไม่สาดลงล่างคนแล้ว
อย่าสาดให้แมวกิน
แมวก็จะสิกินบ่กิน
อุ้ยเฮีย
ถ้าคนก็กินบ่เบิดอยู่ อะไรที่กินไม่หมดก็จะไป ให้หมาให้แมวเว้ย
ไม่ภูทับเบิกมันทำให้เปลืองแก๊สด้วยแหละลมมันแรง
อืม <coughs> เอาจานขาวมาปุ๋ยนั่น
ได้ไหม
ปิดแก๊สดิ
เดี๋ยวอย่าเฝ้า มีแนวเฮ็ดอยู่
อ๋อซุปมะเขือ
ซุปบักเขือมันแล้วเลยนะ
ว้ายกระเทย
อะไร
ไข่
เออ เอามา เอามานี่จะผัดใส่มาม่าอยู่
กูตอกไปแล้ว
ก็เอามานี่ไง เอามาใส่เลย ใส่เนี่ย
เอาไม่ได้ต้ม
คิดว่า คิดว่าไข่ต้ม
ไม่ไข่ต้มอีกลูกนึง มันผิดลูก นี่ไข่ต้มลูกนี้เอาปอกให้หมด
โอ้ เพื่อนมือเปื้อน น้ำมันไม่ใส่หรอ
บอก ผัดแบบแห้งๆ มันจังไหม้กระทะดี
เพราะวันนั้นไปกับเพื่อนแล้วเพื่อนเอากระทะแบบนี้ไปไงเออกูไม่ซื้อแล้วกระทะแคมปิ้งกูซื้อกระทะใช้งานแบบอย่างนี้ดีกว่า
อืม มันเฮ็ดหยังก็ได้
แคม อืมเพราะว่ากระทะแคมปิ้งมัน
มันติด
มันติดแล้วมันก็ไม่ไม่แบบนี้อ่ะ มันหอมจัง
ที่หิวแล้วเนี่ย
หัวแล้วอย่ามาใกล้นะ หัวเหม็นนะ แต่ผู้ชายจะเหม็น เหม็นหัวเหม็นหี
ไม่เคยจากมาจริงๆอะ ลงไปทางมือ